สวัสดีครับ ร้าน PARINDRA.com นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ แก๊ส Buga และขนาดนะครับ และการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยแก๊สนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบ 4 ขนาดนะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแก๊ส Buga Flame นะครับ ขนาดเล็กซึ่งเรา พบเจอทั่วไปได้นะครับ ตามตลาดหรือว่าในห้างสรรพสินค้านะครับ ตัวนี้มีขนาด 75 ml นะครับ ปริมาตรสุทธิ 75 ml เขาก็จะใช้เติมพวก ไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กทั่วไปที่เป็นแก๊สนะครับ หรือว่าจะเป็นปืนยิงใช้จุดเตาแก๊สอะไรพวกนี้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้กับพวกไฟแช็กไส้ได้นะครับ พวกไฟแช็กไส้นี้ต้องใช้น้ำมันรอนสันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไฟแช็กแก๊สนะครับ ถ้าไฟแช็กไส้นี้ต้องใช้น้ำมันรอนสันนะครับ บางคนเข้าใจผิดนะครับ ซื้อไปผิดนะครับ ตัวนี้ก็จะฝาเป็นสีแดง ก้านเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ซึ่งมาในกล่องนะครับ ส่วนขนาดที่ใหญ่กว่านี้ก็จะมีขนาด 132 ml ซึ่งเป็นขนาดกลางนะครับ นี้ก็จุเยอะใช้ได้นานนะครับ ขนาด 132 ml นะครับ ก็ใช้เติมได้หมดทุกขนาดนะครับ เพราะว่า ตัวหัวของเขาเนี่ยจะเท่ากันทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นขนาดใหญ่สุดนะครับ ก็คือขนาด 375 ml ตัวนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่า ข้างในนะครับ จะมีแถมอะแดปเตอร์สำหรับ การใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะใส่กับอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ เขาเตรียมมาให้ครบพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในฝานะครับ ก็ตอนนี้เป็นขนาดประหยัดนะครับ ราคาแค่ 60 บาท ก็จะประหยัดกว่าขนาดเล็กๆนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับ ขนาดบรรจุเท่ากันนะครับ คือ 375 ml แต่จะเป็นฝาแดงนะครับ ตัวฝาแดงเนี่ยจะใช้กับพวกหัวไฟนะครับ หัวไฟแบบนี้นะครับ มีหลายประเภทนะครับ หัวไฟ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็สามารถสวมกับหัวไฟได้ นี่นะครับ แล้วก็เปิดจุดใช้งานได้นะครับ อันนี้ หลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับว่าแบบนี้สามารถใส่กับหัวไฟได้ ซึ่งมันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหัวมันไม่มีตัวเขี้ยว นะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านมักจะซื้อไปผิด นะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวเขี้ยวเห็นไหมครับ นี่ครับเขี้ยวของมันใช้ล็อกกับหัว ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อแก๊สไปกับหัวไฟหรือว่าจะเติมไฟแช็กหรือว่าจะใส่กับหัวไฟก็ต้องซื้อไปให้ถูกแบบนะครับ ไม่งั้นก็จะเสียเวลานะครับ เสียค่าส่งฟรีๆนะครับ ส่วนพวก3ตัวเนี้ยคือเป็นพวกเติมแก๊สนะครับ ใช้เติมแก๊สไฟแช็ก เราสังเกตดูนะครับ แก๊สไฟแช็กเนี่ยจะมีตรงนี้จะมีก้นอยู่ตรงรูตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะสามารถ ใช้กับแก๊ส Buga ได้ทุกขนาดเลยครับ แล้วก็เป็นหัว Universal นะครับ คือใช้ได้กันทั้งหมดเลย ครับ ซึ่งเวลาเราเติมเนี่ย ก็จะเติมลงไปตรงรูตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นฐานยึดไฟแช็ก นะครับ ต้องเติมตรงรูนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูตรงนี้นะครับ พอเติมเนี่ย ถามว่าเมื่อไหร่จะเต็ม ประมาณ 3-4 วินาทีเท่านั้นเองครับ อัดเข้าไปอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ มองเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ สงสัย ข้อสงสัยนะครับ ก็สอบถาม ภายใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณมากครับ